อยู่บนตีนอยู่บนตีนอ้าวมาค่ะทีนี้เราขอสรุปนะคะเพื่อน
เลยแล้วสิ
ๆเลยเวลาแต่กูไม่แคร์ อ่ะสรุปให้ฟังนิดนึง มันเยอะเยอะพวกมึงมหกกันแล้วนะเข้าใจไหม
สอง
เออ อ่ะ ฮีเลียมสอนรอบที่แปดสิบห้า นีออน อาร์กอน คริปตอน ซีนอน เรดอน ทุกคนฟังนะคะลูก ถามว่าจำเป็นต้องจำได้ไหมมีเรียนชั้นปหนึ่งจำไม่ได้จำธาตุหมู่แปดไม่ได้ไม่เป็นไร จำธาตุหมู่แปดไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ต้องจำได้ว่าตัวแรกคือสองเว้ย สองบวกแปดเป็น สิบบวกแปดเป็น เมื่อไหร่เจอสิบแปดให้บวกอีกสิบแปดเป็นสามสิบหกบวกสิบแปดเป็น มันเยอะแล้วเยอะแล้วต้องบวกเยอะที่สุดคือบวกสามสิบสองเป็น แปดสิบหกอย่างเงี้ยแล้วจะเห็นทันทีว่าเฮ้ยเลขถ้าเกิดอยู่ระหว่างนี้ อันนี้จะคาบที่หนึ่ง ถูกไหมคาบเออคาบหนึ่งพอดีคาบสองคาบสามคาบสี่คาบห้าคาบหกคาบเจ็ดนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเลขอะตอมสามสิบเอ็ดคาบอะไรสามสิบเอ็ด คาบสี่เลยค่ะสามสิบเอ็ดคาบสี่ก็อยู่ตรงนี้ ระหว่างสิบแปดกับสามสิบหกเข้าใจไหมลูก มันคือคาบที่สี่ เราจะเดาได้ว่ามันอยู่ตรงไหนของตารางธาตุแต่จริงๆแล้วข้อสอบไม่มีหรอกปัญญาอ่อนหมู่ใดคาบใดเหมือนตอนม สี่ สอน เลขอะตอมเท่านี้หมู่ไหนคาบไหนไม่มีนะ ไม่มีแกคิดว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยจะมีไหมอุบาทลูกนะเออเป็นเป็นมหาวิทยาลัยหมีน้อยลูกมีน้อย University นะคะเออไม่มีนะคะลูกนะง่ายเกินแต่นางจะไปใช้เรื่องพันธะเคมีเช่นถ้า x กับ y เมื่อเกิดเป็นสารประกอบแล้วจะเขียนได้อย่างไรอย่างเงี้ย x กับ y เมื่อเป็นสารประกอบแล้วจะเขียนได้อย่างไรนางจะเอาแบบนี้ นะ งั้นเช่น x เนี่ยเมื่อกี้ห้าสิบหกสมมตินะ y อย่างเงี้ย ใส่วะ สามสิบเอ็ดกูไม่เอา ไม่ได้ สามสาม อูเลข มือสั่น สามสามนี้เมื่อเกิดเป็นสารประกอบอะไรอันดับแรกต้องรู้หมู่ค่ะ ต้องรู้หมู่ถูกไหมลูกอยู่หมู่ไหนคะสามสามสามหกห้าหกหมู่อะไรห้าหก หมู่สองนี่ไงเห็นไหมห้าสิบสี่หมู่อะไรเอ่ย หมู่แปดเลยห้าสิบไปห้าสิบห้าเป็นหมู่หนึ่งห้าสิบหกเป็นหมู่สองแค่นี้ จบ อ่ะหมู่สองไอออนเป็นกี่บวก สองบวก สามสิบสามหมู่อะไรสามสามหมู่ห้าหมู่ห้าคือเวเลนซ์ electron นะตอนนี้ไม่ต้องสอนนะว่าตัวสุดท้ายเขาเรียกว่าเวเลนซ์ electron ต้องสอนไหมเอาสอนเบาๆเดี๋ยวพันธะเคมีจะพูดอีกทีนึงนะคะลูกหมู่ห้าคือเท่าไหร่ มีเวเลนซ์ห้านางอยากเป็นเหมือนหมู่แปดนางรับมาอีกสามจะเป็นอะไรเอ่ยสามลบ งั้นสารประกอบแบบง่ายๆกระจอกกระจอกนะลูกนะ basic basic ก็คือการอะไรเอ่ยการคูณไฟ คูณไฟ อ่าย่อย่อย่อเราจะได้เป็นอะไรลูก x เลย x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  สาม y เลยเอ่ย เป็นสามเป็นลายไทยนะคะ สาม y เลยเอ่ย อย่างเงี้ยนี่คือข้อสอบนางจะออกประมาณนี้งั้น การจัดเรียง electron ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มีแบบยากมากถ้าถ้าทำให้ออกเป็น feel feel ครับ feel เข้าใจไหม อย่างนั้นนางจะยากแล้วถ้าเกิดนางถ้าเกิดนางยากย้อนไปอีกคืออันหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกก็คือมี ซี อาร์ ใช่ไหมยี่สิบสี่กับ cu ยี่สิบเก้านะ การจัดเรียง electron เดี๋ยวสรุปก่อนที่จะเบรกนะคะนี่เสร็จแล้วนะสรุปนะคะตอนหลังเบรกจะได้ขึ้นเรื่องอื่นนะคะลูกเราขอสรุปเรื่องการจัด electron นิดหนึ่งตัวที่พึงระวังและชอบชอบออกข้อสอบมากคือ ซี อาร์ กับ cu จะออกมาหลอกแบบข้อเมื่อกี้ถ้าเกิดปีนั้นปีเราออก cu จำไว้ว่า cu ยี่สิบเก้านะลูก อ่ะ cu ยี่สิบเก้า นี่เสร็จนะ ข้อพึงระวังเรื่องการจัดเรียง electron ส่วนใหญ่นะคะถ้าเกิดเป็นธาตุหมู่ A ธาตุหมู่ A ธาตุหมู่ A จะจัดเรียงเป็นสอง แปด บลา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  ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะจะบอกเลยเอ่ยนี่บอกถึง หมู่ ถูกไหมลูก และอย่างเงี้ยบอกเลยเอ่ย บอกเลยนะคะ คาบ ว่าคาบเลยเอ่ยอย่างนี้คาบเลยเอ่ยคาบ สามอย่างนี้ แต่ธาตุหมู่ B ธาตุหมู่ B ธาตุหมู่ B นะคะตั้งแต่คาบอะไรขึ้นไป คาบสี่เป็นต้นไป นะคะลูกคาบสี่เป็นต้นไปธาตุหมู่ B ถ้าเกิดพูดถึงคาบสี่นะอ่ะคาบสี่นะ การจัดเรียงมันจะเป็น สอง แปด อย่างนี้แล้วสอง ส่วนใหญ่ซึ่งตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเลขเก้าถึงเลขสิบแปดเอาไว้เอาไว้ดู นะคะแต่ทีนี้มีตัวยกเว้น คือ ซี อาร์ ยี่สิบสี่ กับ cu ยี่สิบเก้า การจัดเรียงของนางจะเป็นอย่างนี้ลูก สอง แปด หนึ่ง แบบนี้ เข้าใจไหมจะเป็น สอง แปด หนึ่ง อย่างเงี้ย ซึ่ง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  สิ่งที่พึงระวังเบาๆก็คือว่าไอ้ตัวเว้นตรงนี้ค่ะลูกกล่องตรงนี้ เลขที่อยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ จะเป็นเลข เก้าถึง สิบแปด อ่ะ เก้าถึงสิบแปด โอเคไหมลูกเป็นเลขเก้าถึงเลขสิบแปดนะคะอันนี้พึงระวังนิดหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวเราเบรกกันสักหนึ่งนาทีเดี๋ยวเรากลับมา สอนต่อด้วยกันดูหน้าเพื่อนด้วยนะคะ สังเกตหน้าเพื่อนด้วยนะคะหน้าเพื่อนอยู่นี่ค่ะ เนี่ยนะคะน้องทางบ้านว่าไงคะ อะไรคะ ไม่มีค่ะ อ่าสิบห้านาทีลูก ให้ให้สิบห้า
ไม่รู้วิสัย
ไม่ยกโมง
ยี่สิบเลย ให้ยี่สิบเลย
ไปไกลไหมคะ
เซเว่นบาร์เออไปเซเว่นไหม เออไปเซเว่นไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ